ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 3 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูด 6 เจาะ 60 65 69 เม็ดเดียว 62 ชุด 3 ตัว 026 364 และ 560 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ